โอ้
เอ้
ยเอาอีกแล้วจันเอาอีกแล้ว
ย
น้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้พบกับเราช่อง
น้ำตาล
ค่ะวันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะพี่ตาล
วันนี้จะมี แก้วน้ำหนึ่งใบ ทำอะไรไม่รู้ทำอะไรไม่รู้
พี่เบเกอร์
เอาพี่นะ
เรามีแก้วน้ำหนึ่งใบก็คือเราจะให้ทุกคนเติมน้ำในแก้ว
ห้ามล้นอ่ะห้ามล้นอ่ะ
ถ้า ใช่ห้ามล้นถ้าใครทำน้ำล้น คนนั้นก็โดนทำโทษไปค่ะ
เป็นไงเสียงรอบข้างเป็นไง
สุดยอดอะทั้งหมาทั้งรถทั้งอะไรก็ไม่รู้ก็สุดยอด
เออ แล้วแก้วหนึ่งใบเอาน้ำใส่
ใช่
เอาน้ำใส่
ก็คือทุกคนจิตใจลอยไม่ได้โฟกัสที่ตรงนี้แล้วก็คือรถผ่านไปก็หันมองที่
แล้วก็น้ำใส่อย่างเงี้ย ก็คือเอาผัดกันใส่
ใช่
ถ้าเกิดใครทำ
ถามจริงเสียงมันสู้ไหวเหรอ
ถ้าเกิด
เดี๋ยวนึง เสียงสู้ไหวแล้วถามจริง
ถ้าเกิดน้ำล้นอ่ะ ก็คือโดนทำโทษนั่นแหละ เลยบทลงโทษเราก็คือ
แล้ว ปะแป้งไง
แล้ว
ปะแป้งเหรอ
เออ
ใช่
เริ่มยัง
เอาแป้งแบบทา
โอเค
เอาแป้งมาทาหน้า
เฮ้ย เดี๋ยวไปดูกันว่าใครเป็นคนทำน้ำล้น
มาเริ่ม
อ่ะเริ่มเลย
มาเริ่มเลยค่ะ
เริ่มเลยเริ่มเลย
มาต่อแถวโดนต่อแถว
อันนี้ถ้าจะเริ่มเราจะทำการเริ่มใส่นะเป็นคนแรกนะฮะเรามาดูกัน
ใส่นิดนึงก็ได้นะ
นี่อะไรเนี่ย
ใส่นิดนึงก็ได้นะ
ตึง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 
เฮ้ยดูด้วยเดี๋ยวมันดูว่าตรงหรือเปล่าเฮ้ยมันต้องมาดูมาดู จ้ะ
ยอดยอดยอด
เฮ้ยมันต้องมาดู
อุ้ยคนรอดว่ะ
เฮ้ย
ไปหา
อย่าเลย
เตรียมก้อนเตรียมแป้งก่อนเฮ้ย
เฮ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย อะไรต่อ
ต้องรอด
เฮ้ย เฮ้ย ไปแล้ว
เฮ้ยยัง ว่าแบบเย็นเหมือน เตรียมแป้งเลย เตรียมแป้งเลย
เอ้
เฮ้ย
ย กู
ดูมันปิ่มแล้วนะ
ไอพวกข้างๆเนี่ยน่ากลัวนะทุกคน มึงอย่าเป่าดิ
โอ้โหตาอะไรเยอะด้วยอะไรเยอะด้วย
ยังอยู่เว้ยยังอยู่เว้ย
โอ้โหมันปิ่มขนาดนี้แล้วอ่ะ อย่าหา
อุ้ย
อุ้ยยัง
อุ้ย
ยังยังยัง
ตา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 มึง ตาเตรียมเลย
ไอ้เหี้ยพวกมึงไงตัวดีเลยสัส
เตรียมไอ้ตาในตาเตรียม
พวกมึงไงตัวดีเลยไอ้สาเตรียมแล้วเตรียมตัว เฮ้ยเอามือไปมึงอ่ะ มึงดูสิ่งเราค้างไอ้สัส ไอ้มึงต้องใช้ขนาดนี้ ไม่ต้องมาเป่า
โอ้
อุ้ย
ย อ้าว
หกทุกคนหกแล้วหกแล้ว
ทุกคนออกแล้ว
เราเข้าสู่
เราสู้
มา
เรามาดูกันรอบที่สอง
แล้วนี้เราก็มา เอ้ย เอ้ยยัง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  ไอเวรเลย
มันกำลังลดไอ้นี่อะอย่ามายุ่ง
แล้วสั่งแล้วไอ้ตาลตามมึงอ่ะ
ตามมึงไง
เอ้าไปเขาหรอก อ้าวกูเพิ่งได้ไปตามมึงเอ้ยควายมึงคนสุดท้าย
ไม่ตามมึง
ตามกูอีกแล้วเหรอ
ตามโดนอีกแล้วดวงไม่ใช่แค่ดวงของมันหรอก
โอ้ยได้เยอะ
โอ้มึงหมามึงใส่ได้เยอะ
เจ็บระบบน้ำเคยดูดิทุกคนทุกคนดู เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ร้อนเลยร้อนเลย เอ้ยมันทำเป็น slow motion ได้นี่หว่า
เอ้ ย
โอ๊ย มันต่อทุกคน
นี
ใส่เยอะนะใส่เยอะนะ
่ เหม็นปะ
โอ้
เอ้
ย
ย
เอาอีกแล้วไอ้สัสเอาอีกแล้ว
เอามาเร็วมาเร็ว
ไอ้เหี้ย
ไอ้ตายอีกแล้ว
ไม่ใช่วันของมึง
เอาไปที่แรกกู
ไปที่อะไรควาย อะไรควาย แป้งไม่เหม็นนะ
ต้องอันนี้ให้มันเหนียวๆหน่อย
โดนก็จะโดนนะครับ
ก็มาดิครับน้องๆสองรอบก็โดนนะครับน้องๆ
โอ้ยตาเหมือนผีเลยอะ
เออเดี๋ยวมึงเจอกู
มา เรา
มา
เราจี
มาก เยอะมาก
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห ไอเวนเนี่ยพวกมึงอะ ไว้ใจไม่ได้เลย น้ำ
ฮะ
อะไรถ้าสมมติถ้ากูโดนนะอีน้ำเจอก่อนคนแรก น้ำ
รักษา
มึงนี่มันอยู่ข้างๆกูเลยนะอีเวนไปทางนู้น อะไรนะนี่
ยังไงก็โดน เฮ้ยรอดว่ะ
เฮ้ยมันรอดได้ไงวะ
ดูมือใครคะทุกคน
รัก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 
กูโดนแน่ๆเลยโอ้จ้ามีความทราบ
เราต้องลุ้นขนาดนี้เลยเหรอ มึงอร่อยกันเลย ทำไมใจด้วย
ทุกคน น้ำใจเย็นทางนี้
อย่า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 
น้ำใจเย็นเฮ้ย
พวกมึง
อย่า
ใจเย็น
มือ
มึงต้องแข่งกับมือตึงกับมือตึง โอ๊ย
อุ้ยไอ้สารอย่า ทุกคนมันจับข้างล่างเว้ย ก็เนี่ยขนลุก ว้ายไม่เอา ไปตาใคร
ตาลมึงมา
เหลือแล้วเนี่ยปวดท้องเลย
ตาลใจเย็นตาล
น้ำต้องโดนแล้วแหละเพราะว่าเป็นดวงของมันวันเนี้ย ห้ามหายใจ เฮ้ย ว้าย เล่นอย่างนี้ อย่า โอ้ย
ตากลัว
เฮ้ยคนเนี้ย
มึงน้าควรมียังไม่พออีกเหรอ
มึง หรือว่ามันหล่นมาตั้งนานแล้วแต่เรายังไม่รู้
ยัง ดูอยู่
กูว่าไอ้ตานี่แหละ อุ้ย
ไม่ตายก็กูละ
นี่แหละนี่แหละโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
ไม่ตายก็กูละ เฮ้ยมึงไม่ต้องแกล้งหรอกอันนี้น่าจะไม่รอดแล้วล่ะ
มันปิ่มขนาดนี้
เฮ้ยเอา
อุ้ย ไอ้ตาเหรอ
กูโดนแน่
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองได้
มึงมันขนาดนี้แล้วมันยังไม่ลดหรือว่ามันไหลตาม
อย่าขำนี้
อุ้ย คนเดียว
ใครเนี่ย
มึงไงเหรอ
สักดีอ่ะ
เฮ้ยแค่3 อันก็มันก็เกินพอแล้วในคลิปนาน ว้าว ไอ้สัส เล่นอะไร อย่า ไม่อย่าไม่มันกระเด็นออก มันกระเด็นออก
ทุกคน
มันกระเด็นออก จริงๆอ่ะมันควรที่จะเป็นไอ้
ล้างก่อนล้างก่อน
มันควรที่จะเป็น
อุ้ยนะ
ไอ้มันชื่อแย่ ไอ้เบอร์ไอ้บอลเราเนี่ย
กูไม่เกี่ยวไอ้เวน ทุกคนก็โดนกันไปแล้วนะคะรอบที่3
ไปโอเค
ปริง
โอ้ยเหี้ย
พอยัง
ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง
โอ้ น้ำลาย
อ่ะ
ผ่านไปทุกคนก็คือสุดท้ายแล้วคือเจ้าของช่องโดนเอง ยังดีนะนี่อันนี้คือจางไปแล้ว
ใช่
อันนี้คือเพิ่งโดน
ตา นอกจากโดนคำทำโทษแล้วก็ยังโดนตาบ้องหูบ้องศอกเนี่ย
อ่ะโอเค โอเคทุกคนจบ
งั้น คลิปวันนี้ก็คือจบแล้ว ก็คือ ชอบก็
ให้แม่มาขอ
ให้ขอ
กดไลค์กดแชร์กดแชร์กดเลย
พูดอะไรพูดอะไรอะเราอะ
พูดอะไร
ฝาก กดไลค์
กดแชร์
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 เฮ้
กดแชร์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 
อะไรอะอะไรอะ
เข้ามาเลยทุกคน
อะไรอะ
ถ้าชอบพวกเราก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วย
ที่ช่อง ที่ช่องที่ช่อง
ที่ช่อง น้ำตาล
ได้อะไรหรอสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
หลายรอบแล้วสำหรับวันนี้เอาใหม่สำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดี
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแล้วไปโอ้
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย